ตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่อะไรมากหรอกเพราะว่า คนเก่งก็ไม่ใช่เก่งไปทุกเรื่อง นะเพชรกับถ่านมันมันมีคุณค่าคนละอย่างถ่านนะอาจจะมีค่าในการเอาไปปิ้งย่างได้เพชรอาจจะมีค่าจากการที่ผ่านการเจียระไน เกิดเป็นคุณค่าของเพชรมีความแข็งแกร่งอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อวันหนึ่ง ถ้าเราหิวข้าวขึ้นมา ในในในครัวเราเนี่ยมันไม่มีถ่านเลยมันมีแต่เพชรล้วนๆอย่างเงี้ย เราไม่สามารถที่จะเอาเพชรนั้นมาก่อไฟให้เกิดเป็นไฟขึ้นมาแล้วไปหุงต้มแทนถ่านได้เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ย บางสิ่งบางอย่างนะปลาจะไปเข้าใจนกหรือไปทำหน้าที่แทนนกก็ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็จะบอกว่า นะคือไม่ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งกล้าสามารถอะไรนะเพียงแต่ว่าในบางสิ่งของเฮียที่มีข้อดีพระอาจารย์ก็จะเอาข้อดีของเฮียมาพยายามให้มันเป็นคุณค่าขึ้นมานะในคำพูดของเฮียที่สอน ลูกศิษย์บางทีพระอาจารย์ก็เก็บเอาคำพูดของเฮียที่เป็นธรรมะ ที่เป็นแง่คิดเป็นแง่คติธรรมเอามาใช้เหมือนกันนะนะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็แอบเอาธรรมของเฮียเดมาใช้เหมือนกัน นะเอามาใช้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่แหละคือข้อดีและพระอาจารย์อยากให้เฮียเนี่ยไปในทางสอนธรรมะเหมือนเดิมให้ให้แง่คิดให้คติธรรมนะหรือเรามาในทางฮวงจุ้ยก็เอาให้มันเห็นคุณค่าขึ้นมา